สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนายสิทธิ์นะครับผมเกม Agar.io นั่นเองนะฮะ ก็อยู่ในในเวอร์ชันมือถือ Agar.io ครับ ไปวันนี้เราจะต้องตัวใหญ่ให้ได้ฮะ เราจะต้องเป็นพี่บึ้มให้ได้เลยเคยดู เออ เกี่ยวนะ เพิ่งมาครับ มันกินหมุนไปแล้วครับ ใจเย็น นะครับก็ โอ้ยเจอน้องปลาหมึกด้วย เราจะต้อง กินจุดไปก่อน นะครับ เออเหมือนเห็นคนแตก ใครแตกครับ โอ้ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว ผมนี่ต้องหนีเลยเดียว โอ้เช เฮ้ย เหนื่อยใจ ไม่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 นะเราเราต้องตัวใหญ่ให้ได้สิ คลิปนี้เราต้องตัวใหญ่ให้ได้ ดูให้ดูให้ดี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  แน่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  จะกินเหรอไม่มีทางไม่มีทางบอกเลย พุ่งเลยฮะ พุ่งเหลา แล้วมันก็ไกลเกินบางทีโอ้เวลร้อยบ้าเล่นจน ไปเอออย่า คนเล่นเกมนี้ในมือถือไม่ค่อยถนัดอยู่ น่า โอเคเขาอยู่กับเรา ตอนนี้จะเอาตัวใหญ่ประมาณร้อยนึงจะเอาไปรอดเลย งอ อีกคนให้กินนะ คนไทยครับคนไทยครับ ไม่ยุ่งดีกว่าถ้ายุ่งตอนนี้เราอาจจะเดือดร้อนได้ ไปแล้วไปแล้ว โอเคครับ เราจะต้อง เราจะต้องครองเซิร์ฟนี้ให้ได้ เฮ้ยไม่ยอมต้องครองให้ได้เราต้องอยู่ที่หนึ่งให้ได้ ห้ามให้กินอย่างนี้จะดี ห้า ตึ๊ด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  เกมนี้มันช่างเงียบซะเหลือเกินน่ะ บางทีเกมนี้นะน่าจะมีซาวบ้างนะ มาดิโอ้ยมีตัวแตกอ้าวอ้าวมีคนแตกครับเราต้องเข้าไปยุ่ง ตัวแตกเรามีเมื่อกี้ได้กินมานิดนึง ไหนไหนไหน มันอยู่ไหน โอ้ โอ้เกดิกเกดิกเกดิกโอ้อย่าพุ่ง no อ้า ยังรอดอยู่ครับยังรอดอยู่โอ้เกดิกโอ้ no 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 อ้า โอ้ยอันตราย เฮ้ยอันตรายเว้ย แงบ อันตรายครับอันตรายจริงๆแถวนี้ อันตรายมาก อืม โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วครับ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งดีกว่า ไม่อยากเสี่ยงครับ รู้ว่าสิโอ้ยอย่ามายุ่งกัน ไปไกลๆ เราต้องกินจุดนี้ไปเรื่อยๆ อือ เห็นเมื่อกี้ผมนี่เงิบเลย โอ้โห อย่าทำกันอย่างนี้เลยนะ มันไม่ดีนะ อย่ามาทำร้ายกันเลย เรายังไม่ใหญ่มากอย่ามายุ่งกัน ไปไกลๆ โอ้ยเกริกโอ้ย โอ้ยตัวมันจะใหญ่ไปไหนวะ อืมอยู่ที่หนึ่งหรือเปล่าที่สอง ที่หนึ่งมันอยู่ไหนเนี่ย ตัวโอ้ยเจอ Steam ด้วย Steam Wallet ไม่ใช่อะ อืม E X O ไปครับ ไปครับไปครับ ว้าวมันอันตรายซะเหลือเกินอ่ะโว้ย ตอนนี้ผ่านมาหลายนาทีแล้วยังไม่ตาย บอกแล้วเราจะต้องตัวใหญ่ให้ได้ มา เฮ้ย อากาศช่างร้อนเหลือเกิน ไม่ดีกว่า มันยังไม่คุ้มครับตัวยังไม่คุ้ม โอ้ยเจ้านี่ไม่คุ้มหรอกไม่คุ้มหรอก <laughs> เป็นไงล่ะ เกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้ฮะ ที่จริงว่าอยากพุ่งเมื่อไหร่หรอก มันค่อนจะเสี่ยงแต่ว่า ก็ยอมเสี่ยงดู คนเราต้องมีการมีทรงมีเสี่ยง เราอยากได้พันหนึ่งนะ สักก้อนนะ นี่กำลังจะรวมร่างครับ เฮ้ยอยู่ที่เก้าแล้วเว้ยอยู่ที่เก้าแล้วเว้ย เล่นเกมนี้ไม่เก่งหรอกนะฮะ ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หลายเกมอะ เฮ้ มีจุดเยอะกินแงมแงม ไม่ค่อยเจอคนไทยเลยนะฮะช่วงนี้นะฮะ ไม่ค่อยเจอไม่ยังไม่เจอคนไทยเจอแหละแต่เจอคนเดียว ดูซิว่าจะมีใครตัวกระลึกกระลือให้ให้เรากิน อ้าว อ้าว อ้าวตุ๊กแกที่ยังไงวะ เล่นไม่เงี้ยเล่นไม่เงี้ย พุ่งกินได้ไหมอ่ะ อยากรู้ น่าจะไม่ได้นะ ผมไม่อยากเสี่ยงจนเกินไปนะเพราะ แต่ถ้าเราไล่เรื่อยๆเราสามารถกินก็ได้แต่ว่าไม่ดีกว่า มันจะเสี่ยงก็ โอ้ย มันใหญ่กระลือกระลือเลย ปั๊มเนี่ย ใครให้วะใครให้ เก็บรักที่เพิ่งพ้นไปเก็บใจที่เพิ่งพ้นไปถุย โอ้ยตุ๊กแก อุ้ยกุยี่ ไปไปไป ไปจะพันแล้วเว้ย วันนี้เราต้องพันให้ได้เฮ้ย คลิปแรกต้องพัน ไม่ ดีแล้ว Get rid oh shit ไปเร็วหนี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  อย่ายิงให้เขียวใส่เรานะไม่นะ ไม่นะ ไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว อืม เอาสิ โอ้เกตริก เฮ้ยไม่เจอใครให้กินเลยตัวแบบใบใหญ่อย่างเงี้ย ใหญ่แรงเยอะ โอ้ยยี่ ไม่เกาะกลุ่มกันนะ อืม โอ้ยสองพันแล้วเกดอีกโอ้ยสองพันโอ้ยสองพันเว้ยที่เจ็ดอ้ายแจ็คพอตแล้วครับ ในที่สุดดู ว้าว ในที่สุดเราก็ได้กำหนดที่เราต้องการมันเยอะกว่ากำหนดที่เราต้องการแล้วด้วยซ้ำ แล้วตัวใหญ่อย่างที่เราต้องการแล้วนะฮะ มันที่สบายใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ มันทั้งดีเหลือเกินนะ ดีนะผมไปกินให้ค้างคาวแล้วก่อนเพราะว่าที่จริง มันจะให้มันจะเข้ามันจะมันจะไปเสียสละเป็นตุ๊กแกนะฮะแล้วถ้าเผื่อผมเข้าไปผมก็จะ โอ้ยไม่น่าโง่ไปเลย ก็ถือว่าเป็นการสำเร็จที่ดีนะครับ บ๊ายบายครับ Agar.io part แรก